Biohazard.
คือเข้าเกมแล้วเหรอ โอเค สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Resident Evil Revelation นะครับ หรือ Biohazard Revelation นั่นเองนะครับ ภาคสองด้วยนะ มันมีตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าภาคหนึ่งนี่คืออะไรเนี่ย แล้วคือผมเพิ่งรู้นะครับว่ามีออกอ่าเนื้อเรื่องแยกของ Resident Evil ภาคอย่างนี้แบบแบบนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมีตัวตนอยู่เนี่ยเพื่อนบอกมาว่ามันเล่นเล่นด้วยกันได้นะฮะ ก็เลยลองซื้อมานะ สรุปแล้วมันเล่นด้วยกันไม่ได้ <laughs> หรือมันเล่นด้วยกันได้ก็ไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปโหมดของเนื้อเรื่องนะครับ แคมเปญนะครับนะ เดี๋ยวเราไป ผมเริ่มเล่นไปติดติดเดียวจริงๆ แต่เห็นว่าเนื้อเรื่องมันน่าสนใจมาก แล้วพอรู้ว่ามันเล่นคนเดียวนะ ก็เลย เออ มาอ่านแล้วกันนะ ไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะ โอเค เราไป อ่า episode select กันก่อนแล้วกันนะ ไป อ่า normal mode ใช่ไหม คือเราเริ่มเล่นจากตรงนี้ได้ใช่ไหม โอเค จะมี คือฝั่งตัวละครนี่คือยังไง episode หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ มีทั้งหมดอยู่สี่ episode นะครับ อ่า อันนี้คือระดับความยากใช่ไหม ถ้างั้นเราเลือกเป็น normal เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไม่รู้เรื่องละ เราไปกันก่อนแล้วกัน อ่า episode ที่หนึ่งนะครับ Penal Colony นะครับ โอ
バイオテロ。
เค Bioterra นะฮะ
それはまさに今そこにある脅威。
เออผมลืมบอกว่ามันมีเสียงภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับผมปรับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ
ウイルスが悪用され、悲惨な事件や事故が次々と起きているのです。
ไวรัสใหม่นะครับได้ถูกขโมยไปนะครับ แล้วถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ
この状況を救ってくれるのは誰でしょう。
ตอนนี้คุณควรจะเชื่อใจใคร
票のために魂を売り渡す政治家ですか。
ระหว่างนักการเมืองที่ขายวิญญาณด้วยเสียงอันน้อยนิด
儲けのために平然と消費者を裏切る企業ですか。いいえ、私どもにお任せください。
และซี อีโอที่หักหลังผู้บริโภค ไม่ต้องห่วง โปรดเชื่อใจพวกเราได้เลย
我々は権力に臆することなく、常に世界を見守り、
เราเฝ้าดูอยู่เสมอ และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่กำลังจะเกิดขึ้น
いつでも恐怖に立ち向かう用意を整えています。そして
แล้วก็พวกเราเปรียบเสมือนไม้ถูพื้น
バイオテロや薬害の被害者を救うため、
<laughs> ที่ทำลายความชั่วร้าย
日々戦っているのです。我々の名は
<laughs> อะไรวะเมื่อกี้ เพราะพวกเราคือ
エヌジーオー団体テラセイブ。
Terra Safe ยังไงล่ะ
世界を恐怖から救うため、
อะไรวะเหมือนโฆษณาแก๊กเลยอะ
我々と共に立ち上がりましょう。
<laughs> อะไรวะ
お疲れ様。
เฮ้ยไง เอ้าเลฟฟิล ไง คือเลยฮะ สวัสดีครับ โอ้โห
クレア。
เฮ้ย
クレア。
เฮ้ย แคร์
モイラ
ไง มอยล่า
ようこそテラセイブへ。
ยินดีต้อนรับสู่ขับนะ
クレア・レッドフィールド先輩、
ฉันมารายงานตัวแล้วค่ะ รุ่นพี่ เมื่อไหร่จะเริ่มรับน้องเหรอคะ
いじめないでね。やめてよ、友達でしょ。
ไม่เอาน่าพวกเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอเป็นเพื่อนกันนานพอที่ฉันจะเล่นอะไรแปลกๆ
だからふざけてんのよ。
ちょっと
กับเธอได้เลยล่ะ
クレア、
แคร์
いいかな。
มานี่หน่อยได้ไหม
ニーニール。
มีอะไรอะนิว
合衆国で気になる動きがある。
มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่วอชิงตัน
何か聞いてるか？
คุณรู้เรื่องอะไรไหม
え？
ฮะอะไรอย่าบอกนะ
新種のウイルス？
ไวรัสใหม่ ไม่เอาน่า
どうして？
คุณก็รู้ว่าอ่าไทเซลนั่นมันเป็นข่าวลือใช่ไหม
トライセルは壊滅したはず。違う？ニール？
นี่
あれがバリーの娘か。
นั่นคือลูกสาวของแบร์รี่เบอร์ตันเหรอ
ええ、
ใช่มอยล่าน่ะ
ビーエスエーエーのコンサルタントバリー・バートンのね。
คุณก็ควรจะระวังไว้หน่อยถ้าคุณจะพูดเรื่อง
でも彼女には言わない方がいいわよ。
พ่อของเธอ
父親のこと
ฉันรู้นะ
知ってるよ。あんまりうまくいってないんだろ。
ดูเหมือนเธอจะเป็นพวกหัวร้อนนิดหน่อยนะ
すごい。
สุดยอด ดูเหมือนว่านายจะทำการบ้านมาดีนะคุณรู้เรื่องคนอื่นมากแค่ไหนเนี่ย
まるで探偵ね。他にどれくらいプライバシーを侵害してるわけ？
俺も
เฮ้ ฉันไม่ให้เธอดูข้อมูลของเทเลเซฟหรอกนะ
テラセーブを守るため敵も多いからな。
พวกเราก็มีศัตรูเหมือนกัน
とにかく
ยังไงก็ตาม
調教は頼むぞ。
ขอโชคดีนะ
はあ、調教って馬じゃあるまいし。やれやれ。なーに、まだパパと冷戦中？
อะไรกันนี่พ่อเธอยังไม่มาอีกเหรอเนี่ยแย่ที่สุด
もう最悪よ。
พ่อเป็นแบบนี้ทุกทีเลยพอฉันถามอะไรเขาจะตอบมาว่าเทเลเซฟ
パパは私のやること何だって反対するんだから。テラセーブに入りたいって言った時も。
ฉันเบื่อที่จะฟังเขาแล้วนะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย นี่คุณจะทำอะไรอะ่ะ เธอแคร์เรดฟิลสินะ มากับเรา
やめて、これは何かの間違い。
เดี๋ยวมันต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่เลย โอเค เข้าเรื่องนะฮะ ดูเหมือนว่าเมื่อกี้เราจะโดนฉีดยาสลบ ตรงหน้าประตูมีใครด้วยฮะ ดูด้วย สังเกตดีๆ มีเงาปริศนานะ อันนี้คืออะไรวะ ข้อมือนะ เมื่อกี้เขียนว่าศูนย์สองไหม หมายถึงอะไรกันนะ เราต้องไปตามสืบแล้วจังหวะนี้ โอเค
勝手に開いたわ。
ทำไมประตูถึงเปิดล่ะ
どういうこと？
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ หมุนเมาส์นะครับเพื่อ
テラセーブの施設。
หมุนคาเมล่านะ หมุนกล้องนั่นเอง อะไรเอ่ย โอ้มันวิ่งให้เองด้วย กด ดับเบิลยู เป็นนานๆมันก็วิ่งให้เองด้วย นี่มีใครอยู่ไหม ช่วยด้วย เฮ้ย เราได้ยินเสียงเพื่อนเรา
モイラ。
มอยล่า มอยล่า อย่างนั้นเหรอ โอเค กด อัลติเนต ย่อง ย่อได้ ไม่ต้องห่วงนะ
心配いらないわ。
เดี๋ยวฉันจะพาเธอออกมาเดี๋ยวนี้แหละ
なんとかするから。
มอยล่าไม่เป็นอะไรนะ
モイラ、大丈夫。
เธอบาดเจ็บตรงไหนไหม
怪我はない。
แค่ ฉันจำทั้งหมดได้เลยนะ เอาหน้าเงียบๆหน่อย ไม่ ฉันหมายถึง หยุดพูดก่อนฉันกำลังคิด
静かに。なんと。
เอ้า เปิดให้เองเฉย อ่า แคร์ ฉันอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ ฉันรู้นะ เราจะออกจากที่นี่กัน โอเคอะ เราต้องไปละ อ๋อ มันเปิดให้ นี่ไม่สมเหตุสมผลเลยอ่ะ เมื่อกี้เหมือนมีคนดูเราจากข้างหลังนี่ไง จากกล้องตัวนี้จริงด้วยฮะ
私にもわからないわ。
มีคน เอ้ย มันเลื่อนตามเราด้วยนะเนี่ย แสดงว่าเขาคอยดูเราอยู่ตลอดเลยครับ นี่แม่งเปิดทางไว้แบบ โอ้โห เปิดช่องเลยอ่ะ เปิดช่องแบบเหมือนแบบให้เราเดินตามทางเลยฮะ อะไรเนี่ยทางตัน ไม่ตันหรอกเนาะ เปิดประตู อุ๊ย อะไรอะ ศพบอนี่ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย นี่มันคืออะไรอะ ศพฮะ เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย นิดๆหน่อยๆก็เอาอ่ะ เอ่อ ห้อยมาจากไหนวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ่าฮะ อะไรฮะ เอากด E แล้วไม่เห็นได้เลยวะ โอ้กระโดดกด E กระโดดข้ามอะไรวะเนี่ย จังหวะเมื่อกี้ให้กระโดดเองก็ได้นะ อันนี้อะไรอะ เดินไปใช่ไหม โอเค เอ้ย ไม้ อย่าหักนะ อย่าหักนะ อื้อ โอเค ได้ยินเสียงฮะ เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง ซอมบี้แน่ๆเลย เดี๋ยวเรายังไม่มีอาวุธเพื่อน ใจเย็น เอาอิฐไปปามันก่อนได้ไหม ตรงนี้ปิดนะฮะ ตรงนี้บล็อก แสดงว่าต้องเดินขึ้นไปแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงจากขวามือฮะ
今のは。
โห เพิ่งโดนกระซวกไปแดกเลยฮะ จังหวะนี้
他にも誰かいる。
เหมือนจะมีคนอยู่ที่นี่นะ ไม่อะ <laughs> ใคร ใครคนนั้นที่ว่านี่คือไม่ใช่คนแล้วล่ะ นะ เฮ้ย จะเปิดเข้าไปดูจริงเหรอ เปิดเข้าไปแล้วฮะ ฮัลโหล
何これ。
นานี่โคเด มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเคฮะ เดี๋ยว อันนี้อะไร ไม่มีอาวุธให้เราเลยเหรอ ไอ้ Resident Evil ภาคนี้นี่คือของ Capcom เขาสร้างมาเหรอ หรือว่าไม่ใช่วะ เฮ้ย อาวุธ อย่างน้อยก็มีดวะ
古いけど使えそう。
น้องมีดกับน้องไฟฉายวะ
こっちも使える。
โอเค น้องมีดกับน้องไฟฉายฮะ จังหวะนี้ อ่า กดคลิก เฮ้ย อย่างน้อยก็ melee attack โอเคครับ การป้องกันตัวแบบ อ่า มีอะไรให้เก็บอีกไหมฮะ มีดก็ยังดีแหละ แต่ว่า หายใจเบาๆสิ เฮ้ย มึงเดินเหรอ การให้อาวุธมาก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ การให้อาวุธมาก็หมายถึง หมาย หมายถึงว่า
奥の部屋から進めそうだけど。
เราพังอันนี้ไปได้ไหม นี่ไงจริงด้วย โอ้โห จีเนียส กระโดดข้ามมา ชื่ออะไรนะ เราอะเราชื่ออะไรนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย กฎระเบียบสำหรับการตรวจสอบนะครับ อ่า ผู้ที่มีส่วนร่วมในการทดลองจะต้องปฏิบัติกฎต่อไปนี้ อาสาสมัครจะต้องถูกตรวจสอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตรวจสอบเซ็นเซอร์สำหรับการเปลี่ยนแปลงใดๆ บันทึกสถานะของมันทุกๆ สิบ นาทีนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรที่ผิดปกติให้แจ้งทันทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวผมจะลองพยายามแปลดูนะฮะ เดี๋ยวจะลองพยายามแปล <laughs> เปิดใน Google แล้วก็แปลเอา <laughs> โอเค ถ้าเกิดว่าผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เก่งอังกฤษนะครับ แต่ว่า แต่ว่าก็อยากฝึกเอาไว้นะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็อาจจะหาเกมอะไรที่มีศัพท์เล่นนะครับ แล้วก็พยายามแปลให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่างน้อยก็อาจจะได้ความรู้ติดมานิดๆหน่อยๆนะ โอเคเนาะ บอกไว้ก่อนถ้าผิดก็ขออภัยนะครับ เออลืมบอก อื้อหือลืมบอกเลยเนี่ย
この下をくぐれば進めそう。
คติประจำช่องนะฮะ
モイラ、手を貸して。
ไม่ชอบเสียงดังก็ขอโทษนะครับ หรือว่าลมเข้าไมค์ก็ขอโทษนะ จังหวะนี้ โอเค มุดไป เอ้ย ไม่ใช่มุด อื้อหือ แรง
行って。
แรงเยอะอะไรกันขนาดนั้นฮึ เฮ้ย ตาเราแล้ว ตาเราแล้ว
いいよ。
อย่าปล่อยนะ อย่าปล่อยนะ เออ สวย
危ない。下がってて。
ต้องผลักวะ อื้อหือ แกร่งเหลือเกิน อื้อหือ สตรองมาก อืม เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เดี๋ยว อื้อหือ อื้อหือ มา มา เออ มาเลย มาเลย โอ้โห เหี้ย ตกใจหมดเลย โอ้มี jump scare งี้ด้วย เฮ้ย เพื่อนเราโดนจับไปเหรอ ไม่ใช่ มันกำลังไปทำร้ายผู้หญิง
なんなの今の。
เออ มึงมาช่วยกูดันก่อน มาช่วยกูดันก่อน
わからない。
ไม่รู้ กูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เออ ดัน กดค้างเหรอ กดค้างว่ะ หืม ให้กูกด double double ตรงนั้น เอ้ย ไอ้เหี้ยตายแล้วมั้งนะผู้หญิงคนนั้นอะ ไอ้เหี้ยนี่ zombie เหรอวะ อย่างกับเกมเอาลาส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปช่วยได้แล้ว ไปช่วยได้แล้ว เฮ้ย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 
あの人殺されちゃうよ。
ไอ้เหี้ยผู้หญิงคนนั้นจะโดนฆ่าแล้ว
早く。
ไปเร็ว มีอะไรให้เก็บไหม เออ อะไรวะเมื่อกี้ โห จังหวะนี้ยังมาค้นตู้ล็อกเกอร์ แต่กูว่าผู้หญิงคนเนี้ย คน คนเมื่อกี้ไม่น่ารอดว่ะ T open ว่ะ คือตอนนี้เราบาดเจ็บอยู่เหรอ กด Q อ๋อ กด Q เพื่อ use ใช้ ใช้สมุนไพรเลยนะ ใช้สมุนไพรแบบ ผมว่าไม่รอดว่ะ ผมว่าไปช่วยไม่ทันแน่เลยอะ อันนี้คือเราบาดเจ็บอยู่แน่เลย เดี๋ยวผมใช้ก่อน เพราะมันมีรอยเลือดตรงหน้าจอนะ โอเค เพราะมันมีให้ใช้ก็ต้องใช้อะ จังหวะนี้ รอดไหมเนี่ย ผมว่าไม่รอดว่ะ โอเค โอเค เฮ้ย นี่ไง เอารอด เอาคนรู้จักด้วย แต่ว่าหมายความว่าไงอ่ะ อันนี้คือต้องให้ฟันทิ้งเหรอ หรือยังไง เฮ้ย
怖い獣の目。この人知り合い？
เฮ้ย คนรู้จักเหรอ
ええ、
ใช่ เธอเป็นหนึ่งในคนของเทราเซฟน่ะ
テラセイブの仲間よ。なぜこんなことに。
ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้อ่ะ โอ้โห โหดร้าย เราช่วยไม่ทันนะฮะ ดีนะเมื่อกี้ผมไม่กดฟัน
風の音が聞こえる。
หรือมันฟันไม่ได้ก็ไม่รู้นะ
ここが出口かも。
ตรงนู้นเปิดกับ
ジーナはこの先へ行こうとし。
ตรงนี้เป็นอันนี้ล็อกนะครับ ต้องการกุญแจนะฮะ โอ้โห ความรู้สึกเหมือนเล่นอ่าเกม Cry of Fear ด้วยเลยนะ เกม Cry of Fear นี่ผมเคยเล่นไปแล้วเก่ามาก แต่ลบทิ้งไปแล้วละ <laughs> นานมาก
何これ。
โคตรนานเลย อะไรวะ เมื่อกี้เก็บอะไรวะ ฮัลโหล นานี่โคเด
モイラ。
เฮ้ยกุญแจ มอยล่า จับกูไว้ดีๆนะ เออ โอ้โห แล้วลงไปข้างล่าง
最悪。
โอ้โห เลวร้ายมาก โอ้โห แล้วเปิดให้ ยังก็รู้ใจ มันวางแผนไว้อยู่แล้วครับ เมื่อกี้ที่ล็อกขามันเปิดเป็นสีเขียวให้มันให้ศพมันร่วงลงไปก็เพราะไอ้กล้องนี่แหละนะ น่าจะมีคนคอยแกล้งเรา นี่แม่งหลักการเดียวกับอ่า Resident Evil ไอ้ที่ผมเล่นเลยนะ ไอ้ล่าสุดอะชื่ออะไรนะ อ่า ไอ้ Resident Evil Resistance นะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ย โอเค โอเค ยังไม่เจออะไรมากนะตอนนี้ มีอะไรข้างในไหมเนี่ย โอเค อืม เหมือนเล่น Cry of Fear ผสม Outlast อะไรวะเนี่ย แต่ตอนนี้ผมอยากรู้ว่ามันเป็น อ่า เป็นเนื้อเรื่อง เป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ Resident Evil จริงๆเหรอ หรือว่าเป็นผู้สร้างเดียวกันจริงไหม นะ ผมไม่แน่ใจว่า Capcom เขาสร้างหรือเปล่า ถ้าเกิดใครรู้ก็บอก บอกได้นะ นี่เปิดเกะมาเจออะไรอ่ะ กด F นะฮะ ซับไฟ อะไรวะ เป็นแร่ เป็นอัญมณีใช่ไหม ซับไฟเนี่ย มีอะไรไหมข้างใน ผมอาจจะพลาดของอะไรไปนะ หาของไม่ได้ทั่วขนาดนั้นนะ <laughs> เมื่อกี้ตอนให้วิ่งตามผู้หญิงนี่ก็วิ่งอย่างเดียวเลยไม่ได้ดูอะไร
鍵はあそこね。
โอ้โห ตรงนี้กว้างมาก ยังกับเวทีบอส
最悪な匂い。
<laughs> ที่นี่กลิ่นโคตรแย่เลย เดานะ เว้ย อะไรอะ อะไรน่ะ เก็บก่อนนะกุญแจจังหวะนี้ อย่าลุกขึ้นมานะลุง
鍵がないわ。
กุญแจไม่มีแล้ว เอา เอากุญแจหายไปไหน เอา ไม่มีกุญแจแต่มีปืนฮะ จังหวะนี้
こういう状況だからね。
จังหวะนี้เอาหมดแล้วฮะ มีปืนก็ยังดีวะ Come on
落ちた拍子に鍵がどこかに行ったみたいね。
โอ้โห ให้มาโคตรเยอะเก้านัด
暗くて見えない。照らして。
ฮัลโหล เก้านัดว่ะ อ๋อ กดแท็บเพื่อสวิตช์ อ๋อ สวิตช์ตัวละคร เอาชิบหายแล้วมีการให้บังคับตัวละครหลายตัวแล้วฮะจังหวะนี้ งานหยาบมากๆ ล็อกคีย์ด้วย แล้ว แล้วสวิตช์กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ด้วย ต้องส่องไฟ ส่องไฟไปไหนวะ
落ちる途中で引っかかったのかしら。
หืม กด spacebar จุกได้นะ โอเค
落ちる途中で引っかかったのかしら。クレア、鍵があった。あれは届かないわね。撃ち落としてみる。
เฮ้ย เหมือนแบต โห มีแบตหมดด้วย แล้วก็แท็บสวิตช์ไปเหมือนเดิมแล้วก็ โอเค ให้หากุญแจนี่เอง กุญแจมันติดไว้ล่ะล่ะ อาบูไน คัมออน ลุง โอ้ ลุงอย่า ลุง ลุงอย่าทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะ ลุง ลุง ไอ้ลุง เอาไอ้ ลุง ลุง ลุงยังไม่ตายเหรอฮะ ลุงตายยัง ตายยัง เฮ้ย โอ้ กูว่าแล้ว นึกว่าได้ยินเสียงมาจากไหน มันไม่ใช่แค่หนึ่ง ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่มาหลายตัวมากๆ ใช่ หนี หนีกันเถอะ โอ้
モイラ、上がって、早く。
เดี๋ยว ลุง เชี่ย เชี่ย โอ้ โอ้ เชี่ย โอ้โห งานยากว่ะ เขาให้เราหนีว่ะ แต่ว่าในนั้นมันมีของอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องหาวิธีไปเอาของให้ได้ <laughs> เอา มีงี้ด้วย เอาได้ดิลุง กูไม่ไหวกับมึง ไม่ไหว ไม่ไหวกับมึงแล้วนะฮะ ฮะ ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะฮะ เออ มันจุกได้จริงปะเนี่ย กด spacebar จุกไม่เห็นได้เลยไอสัตว์ โกหกกูเนี่ย โอ้โห ยากว่ะ กระสุนสิบห้านัด โอเค reload มีย้ายกูไหม โอ้โห มาถึงวุบก็แดงเลยนะจังหวะนี้ เดี๋ยว
クレア、頑張って。
เออ กูพยายามอยู่ พยายาม พยายามขึ้นไปเนี่ย
どうなってるの？
เออ
とにかく上に戻りましょう。
เออ ยังไงตอนนี้เราก็ได้กุญแจแล้ว รีบไปกันเถอะ อีกโซ่ เอ้ย เดี๋ยวเรายังไม่ได้สำรวจห้องนั้นเลย เรายังไม่ได้สำรวจห้องอันนั้นน่ะ ไอห้องตรงที่มันเปิดอีกห้องนึงอะ อะไรที่มันเป็นของก็อยากได้ฮะ อ้าว มึงเขียวแต่มึง เสือกบอกว่าล็อก ไอ้ห่าเอ้ย อย่าเข้ามานะลุง ลุงอย่าเข้ามานะ headshot นะ ตายยังลุง เชี่ยละ แสดงว่า โอเคฮะ อะไรอะไร ruby นะ โอเค อยากได้ยาวอะ จะรอดไหมเนี่ย อ่า spacebar เนี่ย ท่าเนี้ย ไอ้จุกเนี่ย ไม่เห็นได้เลย <coughs> อย่างน้อยเมื่อกี้น่าจะจุกนะ ให้แบบจุกจุกให้สักหน่อย นี่เอายาว่ะ เจอยาเฉย เดี๋ยวใช้ก่อนอันดับแรก โอเค มา ตัด หนังหมา ไอ้หนัง หนังหมา เอ้า อะไรวะเนี่ย จะมากเกินไปแล้วนะลุงฮะ จะมากเกินไปแล้วนะ จะ จะ จะมาก มาก มากเกินไป มากเกินไปแล้วนะ ฮะ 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 เดี๋ยวกระสุนก่อน อย่าเข้ามาลุง ลุง อย่าบอกว่าอย่าเข้ามาไง เฮ้ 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 อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ตายยัง ตายยัง ตายยังลุง ตายยัง กระสุนมันใช้เปลืองจัดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราหาทุกห้องก่อนนะจังหวะนี้ ผมเข้าทุกห้องละ ผมต้องการของ ผมต้องการของมากๆ เฮ้ย อื้อหือ เฝ้าของใช่ไหม เฝ้าของใช่ไหม ตอบ เฝ้า เฝ้าของใช่ไหม เฝ้าของใช่ไหม ตอบ ไม่มี เงียบกริบเลย เปลืองกระสุนอีก ฮันแน่ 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 ฮัน ฮันแน่ ลุง ลุง อะไร อะไรฮะ ฮะ โอเค ได้ green herb มาก็ โอเค ก็ ก็คุ้มอยู่อะเนาะ โอเค เดี๋ยวผมรีเสียงลงนิดหน่อยแล้วกัน นิดหน่อย โอเค โอ้ เมาส์นี่ก็เร็วเหลือเกิน <laughs> ถ้ามึนหัวก็ขอโทษนะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ย อันนี้ใช้กุญแจได้แล้ว แต่อันนี้นี่คือทางที่เราเคยมาแล้วใช่ไหมใช่ โอเค ฮันแน่ ลุงตายยังอะ โอ้ ช็อตกัน ตายยังลุง หนึ่ง สอง สาม แล้วมีดกลัว มีดก็ใช้เป็นคลิกธรรมดาแทนนะ ถ้าอยากจะใช้ปืนก็
モイラも銃がいるわね。
กดเล็งเธอน่าจะมีปืนไว้ป้องกันตัวสักหน่อยนะ
ごめん、
เออ ขอโทษ
私は本当にいらない。
ฉันฉันไม่อยากได้มันจริงๆอะ
銃だけはどうしてもダメ。あの時から。
หลังจากเหตุการณ์ตอนนั้นอะ
そうか、
อย่างนั้นเหรอ
ごめん。
ขอโทษทีนะ ฉันจะหาอย่างอื่นแทนก็แล้วกัน มอยล่าไม่ใช้ปืนนะฮะ
代わりのものを探しましょう。
โอเคนะ
このライトで
แต่ตอนนี้ฉันมีหน้าที่ส่องไฟฉายนะ
頑張ってバックアップする。
<laughs> ดูมีประโยชน์มากๆ โอเค อ่ะ เฮ้ย อะไรอะ มอยล่าสามารถส่องของได้ด้วย
何かが光ってるわ。
นานิโคเด ฉันเห็นอะไรมันวิบวับด้วยนะแต่ฉันหยิบมันไม่ได้อะ
暗くて見えない。ライトで照らすよ。
ให้ฉันจัดการเอง ว้าว แล้วก็ให้ตัวละครเรามาเก็บไหม โอเค ตรงนั้นหนึ่ง ตรงนั้นสอง มอยล่าคือมีความสามารถก็คือ ส่องของแล้วของจะเป็นประกายวิบวับ เราสามารถหาของได้จากกล่องอีกทีหนึ่ง ใช่ไหม โห นี่คือความสามารถอันสุดยอด ไม่เปลี่ยนกลับให้ด้วยวะ แสดงว่าเราต้องเก็บเองใช่ไหม
クレア、
แค่
いいもの見つけた。
ดูเหมือนว่าฉันจะสามารถใช้อาวุธนี้ได้นะ
これ使えるよね。
ว้าว ว้าว ตอนนี้เธอมีอาวุธแล้วครับ เธอมีอาวุธไว้ป้องกันตัวเป็นแฉลง <laughs> โอเค งัดเลย มีแฉลงไหมเหรอ เออ งัด อืม อืม ต้องงั้น ต้องงั้น สวย หน้าเราก็เริ่มแดงแล้วอะ ไม่เป็นไร น้องเขาถึกอยู่อะเมื่อกี้ จากที่ดูน้องเขาโดนกัดมา เฮ้ย ใครอะ ป้า ป้าหรือเด็กวะ <laughs> ป้าหรือเด็กวะ
クレア、今の見えてたよね。
เออ กูเห็น
ええ、あれは何だったの？
คือบางคำก็แปลได้นะ แต่ว่า เฮ้ย เมื่อกี้เห็นของอีกแล้วอ่ะ กลับก่อน นี่ จี้ ต้องจี้ด้วยนะ จี้ จึ๊บ โอเค ว้าว โอเค ไม่มีอะไรหรอมั้ง อะไรอะไรเอ่ย อืม สลับมา สวย โอเค เอาแล้วไปไหนต่อนี่ ดันเนี่ยเหรอ ยกนี่ โอเค มีช็อตกันให้ใช้ว่ะ แสดงว่า โอ้โห โคตร โอ้โห เฮ้ย แสงสว่าง โอ้โห ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยห่าเอ้ย กลัวสิ่งที่คุณจะเป็น และกลายเป็นสิ่งที่คุณกลัว
え？
เอาชิบหายละ
ねえ、今の何？クレア。
เฮ้ยแคร์นี่มัน เธอกลัวเหรอ
怖いね。
แล้วเธอรู้สึกยังไงอ่ะ
どんな気持ち？
ช่วยบอกฉันทีสิ
教え。
<laughs> โรคจิตใช่ไหม
何を言ってるの？
นี่คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ กำไรจะเปลี่ยนสีหากว่าพวกเธอมีความกลัว แต่ว่า
あなたは何者？
แกเป็นใครอ่ะ ยังมีความทุกข์และความทรมานอีกมากมาย ที่คุณยังไม่รู้ว่าคุณควรจะกลัวอะไร อันนี้อะไรอ่ะ แผนที่นะครับ เธอพูดบ้าอะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นเข้าใจเลย โอ้นี่เพิ่งเริ่มต้นหรือเปล่า
ここから出られそう。
อันนี้เป็น
最悪。
เกียร์คอก อ่ะฮะ อันนี้อะไรวะ อะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย โอเคครับ เหมือนที่เริ่มมาทั้งหมดนี้เหมือนจะเพิ่งเริ่มไหม เหมือนเพิ่งเริ่มวะ โอเค เดี๋ยวดูรอบๆก่อนแล้วกันนะ ห้องนี้ไปได้ไหม ไปได้นะครับ โอ้โอ กลับก่อน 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 โอเค เดี๋ยวสำรวจแถวๆนี้ให้ทั่วก่อนฮะ เฮ้ย มีเอกสารอยู่ตรงนี้ด้วย อะไรเอ่ย อ่า ปรับปรุงมาตรการรักษาความปลอดภัยนะครับ อ่า ตามคำแนะนำของผู้อำนวยการเนี่ย ฉันวางไฟไว้ด้าน ด้านหน้าทางออกแล้ว ส่วนเปลวไฟที่พ่นออกมาเนี่ย ฟังเป็นเรื่องตลกนะ แม้ว่าการทดลองหลายๆครั้งอ่ะ จะมีคนพยายามฝ่าฟันไปเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครผ่านไปเลย โดยเฉพาะคนที่คิดจะหลบหนี โอเค ถือว่าแถวนี้จะมีเสียงคน แต่ว่าขอขึ้นไปดูข้างบนหน่อยแล้วกันนะ อย่าเปิดประตูตู้มมาพร้อมกันนะ ไม่เอานะ โอ้โห เป็นพวกซอมบี้จริงด้วยฮะ อ่า อันนี้ต้องการกุญแจนะครับ control room key นะฮะ กุญแจห้อง control ที่เหลือนี่แดงหมดเลยวะ โอ้โห แล้วแดงทุกห้องด้วยอ่ะ กลัวว่าแม่ง กลัวว่าแม่งมันจะปล่อยออกมาหมดเลยอ่ะ พร้อมกันเนี่ย อันนี้คือแย่จริง โอ้โห เหมือนพร้อมออกมาแดกหัวกูได้ทุกเมื่อ โอเค กลับก็ได้ครับ กลับก็ได้ขอโทษ โอเค จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ กับเกม อ่า Resident อ่า อะไรนะ Revelation นะครับ นะ เป็น เป็น มัน มันชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> มันชื่อ มันมีอยู่สองชื่อ มันเป็น Resident Evil Revelation กับ อ่า Biohazard Revelation นะครับ สอง นะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของ Capcom สร้างหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นภาคเนื้อเรื่องแยก เนื้อเรื่องเสริม หรือเนื้อเรื่องแต่งของ อ่า Resident Evil หรือเปล่านะครับนะ ไม่รู้ว่ามีความเกี่ยวข้องอะไรกันนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้รู้ก็บอกด้วยกันละ <laughs> ช่วยบอกด้วยกันละกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าเล่นไม่ดีตรงไหนหรือว่าผมแปลผิดตรงไหนหรือว่า ผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษนะครับ ผมเพิ่ง <laughs> ผมเพิ่งเป็นเด็กหัดแปลครับนะ <laughs> ใจเย็นๆนะ อาจจะออกเสียงอะไรไม่ชัดหรืออาจจะออกเสียงผิดก็ต้องขอโทษนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ไปจริงๆละ บายครับ